โผล่แจ้งความชูวิทย์แล้ว ไม่เคยเป็นแม่บ้าน ไม่เคยมีเงินพันล้าน หลังจากที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ออกแถลงการณ์ กับภารกิจทิ้งทวนแฉเพื่อชาติ อี พี สอง ปั่นบวมตัดตอน มีช่วงหนึ่งได้กล่าวเกี่ยวกับแม่บ้านมหาสารคามรปภร้อยเอ็ด ซื้อที่ดินทองหล่อ หนึ่งพัน ล้าน ด้วยเงินกู้จากแสนสิริ แม่บ้านคนนี้ชื่อว่านางสาวพินิจคำยศ อยู่ที่บ้านดอนหัน ตำบลนาทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดนั้นนางสาวพินิจคำยศ อายุ สามสิบแปด ปี ได้ออกมาเคลื่อนไหว ไม่เคยทำธุรกิจอะไร ทำงานที่กทมเมื่อ ห้า ปีที่แล้วแถวจตุจักร แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนอีกเลย งงมากตกใจด้วย เมื่อ สามถึงสี่ วันก็มีคนมาถ่ายรูปบ้าน มาดูบ้าน มาสอบถามอะไรแปลกๆ ก็งงว่าทำไมถึงมีรูปบัตรประชาชน หรือรูปบ้านของตนเอง ตามที่นายชูวิทย์เอาไปพูด และไม่เคยเป็นแม่บ้านด้วย จึงได้ชวนแฟนไปลงบันทึกประจำวันไว้ ที่สภ.เชียงยืน นางสาวปราณีศรีเท่าผู้ใหญ่บ้านดอนหันกล่าวว่า เห็นน้องเขาอยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหน และน้องเขาก็เพิ่งแต่งงาน ตอนนี้ท้องเจ็ดเดือน แฟนเขาก็มาอยู่ด้วยกัน เลี้ยงไก่ชนอยู่หลังบ้าน ก็ไม่เห็นว่าเขาจะร่ำรวยหรือว่ามีเงินเป็นพันล้าน ด้านคุณแม่ของนางสาวพนิษฐ์ก็บอกว่าลูกกลับบ้านมา สี่ห้า ปีแล้ว เงินทองก็ไม่เห็นจะมี ทำนาทำไร่อยู่บ้าน แสนสิริอะไรก็ไม่รู้จัก